เราเก็บทุเรียนกันเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากเราเก็บเกี่ยวผลผลิตเรียบร้อย เราจะมาแต่งกิ่งแต่งต้นทุเรียนกันนะครับ วัตถุประสงค์เพื่อในช่วงฤดูฝนนั้นจะทำให้ทุเรียนนั้นไม่เป็นโรค นะครับ ต้นจะสมบูรณ์และแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ก่อนที่เราจะตัดแต่งกิ่งกันนะครับ ควรทำความสะอาดเครื่องมือมีดหรือกรรไกรที่จะใช้ตัด สำหรับกิ่งที่เราตัดนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นกิ่งน้ำค้างที่แตกมาตามตาดอกนะครับ หรือตา กั้นตามกิ่งต่างๆ กิ่งน้ำค้างนั้นก็ถ้าอายุเขาได้ก็จะเหี่ยวแห้งไปเอง แต่การที่เราตัดนั้นจะตัดเพื่อไม่ให้เหี่ยวแห้งไปเอง เพราะการเหี่ยวแห้งไปเองนั้นอาจจะเกิดเชื้อราได้นะครับ เราจึงตัดออกก่อนนะครับ